สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมสมเด็จพระเทพทรงสวมกอดท่านผู้หญิงสามัญชนอย่างไม่ถือพระองค์ดีสเวตอดีตนางเอกขวัญใจชาวเอเชียวัย 71 ปีที่โด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่องงูเกงกอง 2513 และเป็นศิลปินแห่งชาติกัมพูชาได้ให้สัมภาษณ์กับทางนายเอนเตอร์เทนเล่าความรู้สึกหลังได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเล่าว่าเธอได้รับเชิญจากรัฐบาลกัมพูชาให้เข้าร่วมงานเลี้ยงรับรองที่จัดขึ้นที่โรงแรมโซฟิเทลพนมเปญซึ่งทางเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยณกรุงพนมเปญได้ถวายคำแนะนำตนให้พระองค์ได้รู้จักว่านี่คือนางเอกชื่อดีสเวตวินาทีปลาบปลื้มที่สุดในชีวิตเมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตรัสว่าเคยทอดพระเนตรภาพยนตร์งูเกงกองที่เธอแสดงนำด้วยพร้อมสวมกอดอย่างไม่ถือพระองค์ซึ่งทำให้เธอรู้สึกประทับใจอย่างหาที่สุดมิได้เพราะชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะได้เจอพระองค์ท่านที่ผ่านมาเคยชมพระราชกรณียกิจผ่านทางโทรทัศน์ไทยและทำให้รู้ว่าตลอดชั่วชีวิตของพระองค์ทรงทำนุบำรุงประเทศไทยอย่างเหน็ดเหนื่อยเป็นเจ้าหญิงคนเดียวของโลกที่ทำงานหนักขนาดนี้โดยดีสเวตเคยให้สัมภาษณ์เมื่อปี 2557 ว่าแท้จริงแล้วเธอมีสายเลือดไทยอยู่ด้วยเพราะคุณย่าของเธอคือนางรำในพระราชสำนักที่ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ไปแสดงวัฒนธรรมไทยให้กษัตริย์เขมรได้ชมทำให้คุณย่าได้พบรักกับข้าราชการระดับสูงของกัมพูชาและใช้ชีวิตอยู่ในพนมเปญซึ่งเป็นต้นตระกูลของเธอนั่นเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ